เอาละครับทุกคนวันนี้ เรามาเรียนเรื่อง Rudiment กัน Rudiment คือรูปแบบมือต่างๆครับ มาเริ่มจาก Single Stroke Single Stroke คือการเล่นขวาซ้าย สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผม นะ อ่ะทีนี้แบบฝึกหัดของเราเป็น 16 โน้ตเนาะเล่นเป็น 1e and a 2e and a 3e and a 4e and a 1 รอบแรกเริ่มด้วยขวา รอบ 2ทำเหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยซ้าย 1e and a 2e and a 3e and a 4e and a 1 แต่อย่าลืมเหยียบ hi-hat นะครับ เป็น โน้ตตัวดำก็คือเหยียบเป็นทุกหัวห้อง 1 2 3 4 ที่ hi-hat อ่ะ มา 1 2 3 4 นี่ครับ เราก็ทำ warm วนไปเรื่อยๆได้นะ warm เริ่มขวารอบนึง เริ่มซ้ายรอบนึง warm วนไปเรื่อยๆ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็น double stroke ครับ double stroke คือเล่นขวาขวาซ้ายซ้าย Rudiment มีแค่นี้แต่ว่าการเล่น double stroke เนี่ยมันไม่ใช่การตี 2 ที แต่มันคือการ เล่นรูปมือแบบ เราใช้ grip ไม้เป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้ตรงนี้เนาะ นิ้วโป้งนิ้วชี้เป็นตัวจับไม้นะครับ แล้วตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเด้งขึ้น เนี่ย ไม้มันจะเด้งขึ้น แล้วตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม้มันจะเด้งลง โดยการใช้นิ้วทั้ง 3กำมันลงปึ๊บแบบนี้นะมือขวามือซ้ายทำเหมือนกัน นะฝึกอยู่ใน แล้วก็ตีมาเป็นสัดส่วน 16 โน้ตเหมือนกับ single stroke เมื่อสักครู่นี้ one two three four ทำแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะเริ่มขวารอบหนึ่งเริ่มซ้ายรอบหนึ่งให้มือการเด้งของมือเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากที่สุด แล้วให้สัดส่วนโน้ตมัน ได้เหมือนกับการตี single stroke เลย คือเป็น 16 โน้ตตรงๆเลยนะครับ มาดูต่อไปเราเรียก paradiddle paradiddle เป็นขวาซ้ายขวาขวา ซ้ายขวาซ้ายซ้าย มันคือนำซิงเกิลผสมกับ diddle นะครับ นะก็คือขวาซ้ายเนี่ยคือซิงเกิลใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย diddle ก็คือขวาขวา เพราะฉะนั้นรูปมือของขวาขวาเนี่ยอย่าลืมให้มันเป็นเหมือน double ด้วยก็คือปล่อยจับแบบนี้ด้วย ปล่อยเด้งมาแล้วก็จับ นะครับ แบบนี้ ต่อไป ซ้ายขวาซ้ายซ้ายเห็นไหมซ้ายซ้ายจะเป็นปึ๊บปึ๊บปล่อยจับขึ้นแบบนี้ one two three four ทำแบบนี้นะครับวนไปนะเพื่อฝึก paradiddle ของเราให้แข็งแรงอย่าลืมรูปแบบมือต้องถูกแล้วก็อย่าลืมการ ใช้ double นะเทคนิคการ double อย่างนี้ด้วย ต่อไปเรียกว่า flam ครับ flam คือการตี2โน้ต โป๊ะแบบนี้พร้อมกันเหมือนเราตีแบบตึกตึกโป๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่า เวลาเราตี flam เนี่ย มันจะไม่พร้อมกันซะทีเดียวคือมันจะมีโน้ตหนึ่งเนี่ยเป็นโน้ตที่เล่นเบา อีกโน้ตหนึ่งอ่ะเป็นโน้ตที่เล่นดังโน้ตเล่นเบาเราจะเอาไม้อ่ะอยู่ใกล้กับ หนัง snare โน้ตเล่นดังเราจะเอาไม้ยกสูงขึ้นหน่อย แล้วทำให้เหมือนเราตีไปพร้อมกัน มันจะลงไม่พร้อมกันซะทีเดียวมันจะมีนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราเรียกว่า flam ซ้าย ต่อไป flam ขวา นะครับ one two three four three four นะครับก็เล่นไปแบบนี้นะ วนไปเรื่อยๆเพื่อฝึกระหว่าง flam ซ้ายกับ flam ขวาเนี่ยให้มัน เสียงเหมือนกันที่สุด ต่อไปเป็น drag นะครับ drag เป็นการคล้ายๆกับ flam แต่ว่าตัวที่เราตีเบาเนี่ยจะตีเป็น double stroke ปกติเราตีแค่นี้ใช่ไหม ตัวเนี้ยมือซ้ายอ่ะจะเป็น double stroke จะดังทูระ นะครับมือขวาเช่นกัน นะมือขวาปึ๊บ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 ปล่อยจับปล่อยจับนิดหนึ่ง one two three four ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ ข้อต่อไปครับ ruff นะฮะ เราจะเล่น เป็นการแบบเล่นเร็วๆนะเล่นเร็วๆลักษณะเสียงที่ได้ยินเป็น ตะระ แบบนี้นะฮะ เราก็จะที่จริงมันคือการเล่น double อยู่มือขวา แล้วเอามือซ้ายแทรกเข้าไปเงี้ย อย่างเงี้ยครับ ถ้าผมเราอยากเน้นจบซ้ายใช่ไหม อยากเน้น จบขวาก็ซ้ายเป็น double นะทีนี้พอมันเร็วๆอะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ one two three four เริ่มขวาเริ่มซ้ายตีวนไปแบบนี้นะครับ ฝึกนะให้เร็วที่สุด หมายถึงว่ารัวตรงนี้เร็วที่สุด tempo ก็สักประมาณ 80 ถึง 100 นะครับ ต่อไปเป็น five stroke roll ครับ five stroke roll เนี่ยเป็นการเล่น double แล้วจบด้วยซิงเกิล1ที นะก็คือการตี 5 ทีนั่นเองนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 หรือนับเป็นส่วนว่า 1 e and a 2 3 e and a 4 แบบนี้ครับ เริ่มขวาห้องหนึ่งก็เริ่มซ้ายห้องหนึ่งสลับกันไป one two three four ฝึกแบบนี้นะครับ วนไปเริ่มจากช้าๆ แล้วค่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปครับเป็น 7 stroke roll ตี7ที1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 e and a 2 e and 3 e and a 4 e and โดยรูปแบบมือนะครับจะเป็นขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย แล้วก็เริ่มซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา 3 4 เนี่ย seven stroke แล้วต่อไปเป็น nine stroke roll นะครับ ก็มี 9 ทีนั่นเอง นะ ก็เป็น double stroke เรียงกันไปแล้วก็จบครั้งที่ 9 ครับ one two three four ต่อไปครับเป็น 11 11 stroke ก็ 11 ทีครับนะเริ่มขวาก่อนนะเป็น double 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับหรือ 1 e and a 2 e and a 3 e and 3 4 ตีวนไปเรื่อยนะครับ นะไปถึง rudiment ที่ 11 กันแล้ว ก็เป็น flam ครับ ทุกคน flam เนี่ยจะเป็นการเล่นนะ flam accent นะลืมพูดหมด flam accent เป็นการเล่น flam ซ้ายขวา flam มันจะกลับมา flam ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเน้น ที่ถ้าขวาเน้นเนี่ยเราก็ถ้าขวาเริ่มก่อน เราก็จะเน้นตัว one tip นะเน้นตัวทิปที่ซ้ายด้วย ถ้าซ้ายเริ่มก่อนก็ one tip มาเน้นที่ขวา แบบนี้ครับ จะช้าให้ดู หรือว่าถ้าเริ่มซ้าย นะตีไปอย่างละหนึ่งห้องครับ 3 4ต่อไปเป็น flam tap นะฮะ flam นะ flam ขวาเน้นนะ แล้วก็ tap ด้วยขวาอีกหนึ่งที ต่อไป flam ซ้าย เน้น แล้วก็ tap ด้วยซ้ายอีกหนึ่งที สลับกันไป 3 4นะก็ฝึกซ้อมวนกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทุกคน ต่อไปครับเป็น flam macule นะ เราจะ flam แล้วเอามือซ้ายขึ้นไปเน้นที่ทอม นะ flam ขวาเน้นเนาะ มือซ้ายต่อไป ทอม1 accent นะครับ เน้น ตามด้วยขวา ซ้ายแล้วก็จบ flam ที่ขวาเน้นเหมือนเดิมนะก็จะเน้นเป็น 16 note นะครับ 1 E and a 2 เน้นที่ E นะ 1 E and a 2 ต่อไปครับเป็น 1 ซ้ายเน้น แล้ว E นะครับ accent ที่ for tom and a ที่ขวาแล้วก็ two ที่ flam ขวาซ้ายเน้น นะครับ เล่นรวมกันแบบนี้ 3 4 มาครับต่อกันด้วย flam paradiddle คือเล่น paradiddle เราเล่น paradiddle ได้แล้วเนาะขวาซ้ายขวาขวา นี่ใส่ตัว flam เป็นตัวแรก ใส่ flam ซ้ายเข้ามาตอนที่เราเล่นขวาเน้นนะเนาะต่อไปซ้ายขวาซ้ายซ้ายใส่ flam เข้ามา นี่ก็เล่นให้มันต่อเนื่องกันนะครับนะแบบนี้ 3 4 ต่อไปเป็น drag paradiddle เมื่อกี้ก็ flam ไปแล้ว ทีนี้ก็เปลี่ยนจาก flam เนี่ยเป็น นะ double เข้าไปเป็น drag แบบนี้ครับ 3 4 ต่อมาครับเป็น drag stroke นะคล้ายๆกับ flam tap อะ หรือเท่าที่อาจารย์คิดว่าเอ้ยเรียกเป็น drag tap ก็ได้เนาะเพราะมันก็ drag แล้วก็ tap drag แล้วก็ tap แบบนี้ครับ 3 4 3 4 จบนะเล่นวนไปเรื่อยๆนะจนกว่าซาวมันจะ ใกล้เคียงกันมากที่สุดเลยต่อไปครับ Double Drag Stroke แบบนี้ครับ 3 4 ตีวนไปนะครับนะ ต่อด้วย Double Paradiddle ครับนะ Double Paradiddle เนี่ยจะเป็นรูปมือแบบนี้ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย แล้วก็ถ้าเริ่มซ้ายก็เป็นซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา มา เล่นตาม เราเล่นเป็น6พยางค์นะมาครับ one two three four นะแบบนี้ครับ และต่อด้วย Paradiddle Diddle ตัวนี้เนี่ยก็จะมีรูปมือแบบขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายซ้ายขวา หรือถ้าเริ่มซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย อยู่ใน6พยางค์ครับ3 4แบบนี้ครับ และสุดท้ายมาถึงสุดท้ายแล้ว 20 Rudiment Rudiment นี้ Rudiment ที่ 20 แล้วครับ ชื่อว่า Swiss Army Triplets <laughs> นะวิธีการเล่นนะ เราเล่นเป็นแฟม ขวาเน้น ตามด้วยขวา ซ้ายแล้วก็เหมือนเดิมแฟมขวาเน้นนะครับ ถ้าเริ่มด้วยซ้ายก็เป็นแฟมซ้ายเน้น แล้วก็ซ้ายขวา แล้วก็แฟมซ้ายเน้น เล่นอยู่ใน3พยางค์ครับ 3 4ครบ 20 Rudiment แล้วนะครับ ลองไปเล่นต่อกัน